เลิกงานมาสมศรีก็มาทำความสะอาดบ้านเจ้า เพราะวันนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะ เสาร์อาทิตย์หยุด พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์จะไปไหนก็ได้ไปเจ้า บ่ต้องมาห่วงทำความสะอาดบ้าน ซักผงซักผ้า เหนื่อยวันนี้ทำวันนี้ ทำให้มันเสร็จไปเลยเจ้า ผู้ช่วยบ่อยู่วันนี้ ผู้ช่วยกลับบ้าน กลับบ้านเย็นผู้ช่วย <laughs> จาคอบบ่อยู่เนาะ สมศรีก็เลยต้องทำเองนะคะวันนี้ เขายังไม่กลับ เขาไปทำงานยังบ่กลับเตื้อเจ้า
ใช่ไหม แม่ทำความสะอาดบ้านก่อนนะลูกนะ
บ้านหลังน้อยๆ อี้บ่ดายนะ อิดอะละ <laughs> ทำแล้วมันก็สบายใจ๋ดีนะ สมศรีว่า เพราะว่าพรุ่งนี้อยากจะไปไหนก็ได้ไปเนี่ย บ่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง จะต้องมานั่งทำความสะอาดอีก เหนื่อยวันนี้เลยเจ้า ดูดฝุ่นแล้วก็ถูบ้าน มันก็บ่มีหยังมากมาย แล้วก็ปัดฝุ่นขอบหน้าตงหน้าต่างก็เจ็ดเหีย อาทิตย์สองอาทิตย์เจ็ดเตื้อ ขอบหน้าตงหน้าต่างน่ะ แต่ถูบ้านกับดูดฝุ่นนี่ ดูดตลอด ทุกวันศุกร์สมศรีก็จะดูดฝุ่นถูบ้านเจ้า บางทีก็วันพุธ วันอังคารก็แล้วแต่ บางครั้งก็ดูดฝุ่นก่อนก็มีเจ้า เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาตากผ้าต่อ เพราะว่าซักผ้าไว้ ก่อนที่จะมาทำความสะอาดบ้านก็ซักผ้าไว้เนาะ อันนี้พอถูบ้านทำความสะอาดบ้านเสร็จ ผ้าซักเสร็จพอดี เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมตากผ้าในบ้าน ตากผ้าในบ้านนี่ละเจ้า บ้านฝรั่งมันอากาศมันแห้งเนาะ ตากคืนเดียวก็แห้งแล้วเจ้า ถ้าไปตากข้างนอก ห้องตากผ้าก็มีนะ แต่ไม่อยากลงไปไง ไม่อยากลงไป ถ้าไปตากข้างนอกก็ตากได้ แต่ว่าอากาศมันเย็นกลางคืนน่ะ เราซักผ้าตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันก็แห้งแล้วเจ้า คืนเดียวมันก็แห้งแล้ว อากาศที่นี่มันแห้ง มันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยนะ อยู่เมืองไทยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ นี่เจ้า แล้วก็ตากผ้า ซักผ้า ถูบ้านแล้วเรียบร้อย แค่นี้ก็โอเคแล้วเจ้า จาคอบก็ยังบ่มาเตื้อ ชีวิตแม่บ้านเนาะ ทำหยังก็ทำให้มันเสร็จๆ ไปเลย จะได้สบาย มาถึงบ้านก็ต้องทำเลยนะ ถ้าบ่ทำนี่เดี๋ยวขี้เกียจ ห้ามนั่ง ถ้านั่งเราไม่อยากทำแล้วค่ะ มาถึงก็ต้องทำเลย สมศรีก็จะทำทุกอาทิตย์เนาะ ก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านนะ ติดนิสัยแล้วแหละ
ปอมันมาแล้วมันดีใจ
You have a little bit teeth left, Anton. I can feel. <laughs>
ใครเล่นก็ปอบมัน
Oh, you try to bite. You bite hard, Anton. <laughs> Cannot do that. Oh, it's <laughs> no. Stop. Stop this. Stop this. And you're happy. Now you're happy. Yeah. Yeah.
ทำความสะอาดบ้านเสร็จพอดีคุณสามีมา
Oh, oh, you happy? You know, teeth not hurting. <laughs>